สวัสดีค่ะ พบกับน้องอ้อหมอเส็งอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวยไหมคะ สีฟ้าเนี่ย วันนี้วันศุกร์สีฟ้าสวยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเส็งสวยทุกตัวเลยนะคะ วันนี้ก็อ้อนำเสนอเลยนะคะ เป็นว่านชักมดลูกสูตร 2 ของคุณหมอเส็งหรือว่าน X2 นะคะ แล้วมาช่วยของคุณผู้หญิงในเรื่องอะไรบ้างนะคะสรรพคุณโดยง่ายๆเลยสูตร 2 เนี่ยจะเน้นในการรักษาภายในมดลูกของคุณผู้หญิงโดยตรงเลยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงที่มีปัญหาในเรื่องอะไรบ้าง ในเรื่องของคุณผู้หญิงตกขาว ประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ มีกลิ่น ประจำเดือนมากระปิดกระปอย ผู้หญิงที่มีปัญหาในเรื่องของมดลูกต่ำมดลูกต่ำมดลูกต่ำมดลูกโตมดลูกหย่อนมดลูกยาน เป็นซีสต์เป็นพังผืดมดลูกนะคะ ปวดหน่วงๆเสียวท้องน้อย ปวดหลังปวดเอวนะคะ ยังไม่พอทานตัวนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเส็ง X2 ตัวเนี้ยยังช่วยในเรื่องของคุณผู้หญิงทำให้อารมณ์ของคุณผู้หญิงสุนทรี มีน้ำหล่อลื่นด้วย อารมณ์ไม่แปรปรวนค่ะ รักตัวเองรักสามีอย่าลืมเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเส็ง X2 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ และอีกข้อหนึ่งนะคะ คุณผู้หญิงที่ประจำเดือนมาไม่ปกติเนี่ย มันจะมาบ้างไม่มาบ้างมานิดๆหน่อยๆใช่ไหมคะว่านชักมดลูกสูตร 2 ของคุณหมอเส็งตอบโจทย์คุณผู้หญิงได้ด้วย ผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องการแท้งบุตรแท้งบุตรง่ายว่านชักมดลูก X2 เนี่ยช่วยได้นะคะ ยังไม่พอนะคะ ยังป้องที่ผู้หญิงที่มีปัญหาในเรื่องของเป็นซีสต์เป็นพังผืดมดลูกนะคะว่าน X2 ก็ตอบโจทย์ได้ด้วย คุณผู้หญิงที่อยากสวยภายในสู่ภายนอก เรื่องของผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องฝ้า หน้าดำๆด่างๆมีเกี่ยวกับระบบเลือดทั้งหมดเลย ขอให้ได้มาทานผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเส็งเถอะค่ะ ทุกอย่างจะฟิตจะ firm จะกระชับทำให้สวยใสภายเขาเรียกสวยภายในสู่ภายนอก เรื่องสมุนไพรไว้ใจของคุณหมอเส็งนะคะ สรุปง่ายๆว่าน X2 ตัวเนี้ยมันตอบโจทย์อะไรของคุณผู้หญิงหลักๆเลย สรุปนะคะมดลูกต่ำมดลูกโตมดลูกหย่อนมดลูกยาน ประจำเดือนมาไม่ปกติมาบ้างไม่มาบ้างตกขาวมีกลิ่นใช้แทนการอยู่ไฟนะคะ ป้องกันปัญหาแท้งบุตรง่ายทำให้อารมณ์ของคุณผู้หญิงสุนทรีนะคะ ยังไงเนี่ยว่านชักมดลูกสูตร 2 ของคุณหมอเส็งเนี่ยฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ รักรักมากๆเลยค่ะ เรื่องสมุนไพรไว้ใจคุณหมอเส็งถ้าสนใจนะคะ ติดต่อที่น้องอ้อโดยตรงเลยก็ได้ โทรมาสอบถามเบอร์ได้นะคะ 081-693-6399 หรือติดตามเพจติดตามเฟซน้องอ้อได้เลยสำหรับวันนี้น้องอ้อพอแค่นี้ก่อนนะคะ จะได้ไปส่งผลิตภัณฑ์คุณลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ